กัมพูชาทบทวนการปราบปรามค้ามนุษย์หลังรั้งเทียร์ 3 รายงาน TIP Report สองพันยี่สิบห้า กัมพูชาทบทวนการปราบปรามค้ามนุษย์หลังรั้งเทียร์ 3 รายงาน TIP Report สองพันยี่สิบห้า สำนักข่าวขแมไทยรายงานว่านายสสคา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาเป็นประธานในการประชุมของทางกระทรวงเพื่อทบทวนการทำงานของคณะกรรมการปราบปรามการค้ามนุษย์แห่งชาติ เอ็น ซี ซี ที ซึ่งนายซอก็ดำรงตำแหน่งเป็นประธานเช่นกันหลังรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ TIP Report ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐจัดอันดับให้กัมพูชาอยู่ในเทียร์ 3 หรือระดับล่างสุดเป็นปีที่ สี่ ติดต่อกันเน้นย้ำว่ากัมพูชายังล้มเหลวในการปราบปรามการค้ามนุษย์ขแมไทยรายงานว่ารายงาน TIP Report ของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐเน้นย้ำให้เห็นว่ามีการแสวงหาผลประโยชน์จากการค้ามนุษย์ในกัมพูชาอย่างเป็นระบบเจ้าหน้าที่อาวุโสของรัฐบาลกัมพูชาได้ประโยชน์ทางการเงินจากการบังคับใช้แรงงานแก่ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์หลายคนถูกบังคับให้ทำงานกับกลุ่มอาชญากรรมออนไลน์เพื่อหลอกลวงชาวต่างชาติ นอกจากนั้นสถานที่ของบุคคลที่มีเส้นสายทางการเมืองมักเป็นฐานของการก่ออาชญากรรมผิดกฎหมายหลายคนถูกนานาชาติคว่ำบาตรแต่กฎหมายในประเทศกัมพูชาไม่สามารถเอาผิดบุคคลเหล่านี้ได้ อย่างไรก็ตามนายทัศน์สุขะโฆษกกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาได้ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับวิธีการในการจัดอันดับของรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐ โดยบอกว่าตัวชี้วัดที่สหรัฐใช้ยังขาดความชัดเจนและความน่าเชื่อถือโฆษกยังกล่าวอีกว่ารัฐบาลกัมพูชาโดยเฉพาะภายใต้การนำของสมเด็จฮุนมาเนตมีความพยายามอย่างมากในการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์เราต่างสงสัยว่าทำไมกัมพูชาถึงได้คะแนนในการจัดอันดับเช่นนั้นทั้งที่ทางการกัมพูชามีการทำงานอย่างมากเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องนี้อิ่มจับกุมผู้กระทำความผิดช่วยเหลือเหยื่อณอาและดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุนายทัศน์กล่าว นอกจากนั้นนายทัศน์บอกว่ากัมพูชามีความร่วมมือกับพันธมิตรระหว่างประเทศในการปราบปรามเครือข่ายการค้ามนุษย์การทำงานเพื่อแก้ไขเรื่องดังกล่าวทำให้ผลการประเมินของ TIP Report ยากที่จะยอมรับแต่กัมพูชาไม่ได้ปฏิเสธผลของรายงานและยังมุ่งมั่นต่อการปราบปรามการค้ามนุษย์ต่อไป ในรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ของกระทรวงต่างประเทศสหรัฐประเทศสมาชิกอาเซียนที่ถูกจัดอันดับอยู่ในเทียร์หนึ่งหรือระดับสูงสุดได้แก่สิงคโปร์และฟิลิปปินส์เทียร์สองได้แก่อินโดนีเซียมาเลเซียไทยเวียดนามบรูไนและเทียร์สามหรือระดับล่างสุดได้แก่กัมพูชาและลาว